สวยโดดเด่นดูแลง่ายไม่ต้องรดน้ำปลูกครั้งเดียวสวยไปได้หลายปีเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำต้นไม้น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะคะทุกคนสโลแกนก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เลยนะคะ ถ้าจะง่ายขนาดนี้แล้วก็ดีขนาดนี้ทำไมไม่ปลูกกันล่ะคะ ซึ่งต้นไม้ที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็อยู่ด้านหลังเรานี่เลยค่ะ ก็คือบัวนี่เลยค่ะทุกคน ซึ่งก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ทั้งคอมเมนต์นะคะ ทั้งแชทเข้ามาถามนะคะ อยากจะให้รีวิวหน่อยนะ ว่าบัวกอด้านหลังเนี่ยคือบัวอะไรนะคะ แล้ววิธีการปลูกอย่างไรนะคะ
ซึ่งเจ้าบัวกอนี้ของเรานะคะ ทุกคนเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคุ้นตากันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะออกคลิปเราเนี่ยในทุกๆคลิปเลย เพราะว่าเป็น background ชั้นดีเลยล่ะค่ะนี่เลยนะคะ ซึ่งบัวของเรากอนี้เนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นบัวธรรมดานะคะ เป็นบัวหลวงธรรมดาเลยก็คือไปนำมาจากในหนองในบึงเลยนะคะ ก็คือเอาไหลของเขาหรือว่าเอารากของเขาเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะหัวหรือว่าไหลนะนั่นแหละ เอามานี่นะคะ ใส่ไว้ในวงบ่อนี้ค่ะทุกคนเชื่อไหมคะว่าตั้งแต่เอามาปลูกนะคะ ก็คือเอาไหลของเขาเนี่ยมาปลูกนะคะ วางรอบๆวงบ่อเนี่ย ตั้งแต่นั้นมาคือปลูกครั้งเดียว จนทุกวันนี้นะคะ น่าจะผ่านมากี่ปีแล้วอะหลายปีแล้วนะคะเขาก็ยังเจริญเติบโตนะคะ สับเปลี่ยนหมุนเวียนเดี๋ยวยุบนะคะ เดี๋ยวงอกขึ้นมาเนี่ยให้เราเห็นได้สวยงามตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ ซึ่งบัวชนิดนี้นะคะ เรียกว่าอยู่ในสกุลของบัวหลวงนะคะ ซึ่งสกุลของบัวเนี่ยเขาจัดอยู่ประมาณ 3 สกุลด้วยกันค่ะ ก็คือ 1 ก็คือบัวหลวงเป็นแบบนี้นี่แหละนะคะ 2 บัวสายนะคะ แล้วก็ 3 ก็คือบัววิกตอเรียนั่นเองค่ะทุกคนนี่เลยบัวหลวงลักษณะเด่นๆนะคะ ก็จะอย่างที่เห็นเลยนะคะ ใบจะมีลักษณะกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ก้านเนี่ยจะอยู่เหนือน้ำนะคะทุกคนก้านจะสูงเหนือน้ำนะคะ แล้วก็ที่ก้านเนี่ยก็จะมีหนามแบบนี้ค่ะนี่เลยนะคะ ส่วนดอกนะคะ ทุกคนก็จะเป็นดอกทรงกลมหรือว่าทรงแหลมนะคะ ของเราเนี่ยเป็นดอกทรงแหลมสีชมพูนะคะ อาจจะมีสีชมพูสีขาวสีเหลืองได้นะคะ ทุกคนแล้วตอนนี้ก็ออกมา1ดอกแล้วนะคะ ดอกเขาจะมีขนาดใหญ่ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งที่แบบเป็นกลีบซ้อนนะคะ หรือว่าไม่ใช่กลีบซ้อนก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเจ้าบัวกอนี้นะคะ ทุกคนเลี้ยงง่ายมากๆ แทบจะไม่ต้องใช้การดูแลใด ๆ เลยนะคะ อันนี้ปลูกด้วยดินเหนียวนะคะ ทุกคนใช้ดินเหนียวธรรมดาดินเหนียวแท้ๆเลยนะคะ ก็คือเอามาจากบึงเหมือนกันเอามาพร้อมกับตอนที่เอาเหง้าหรือเอาไหลเขามาปลูกนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลย ไม่มีการเปลี่ยนดินนะคะ ส่วนปุ๋ยที่ใช้ก็ใช้เพียงปุ๋ยบัวเท่านั้นค่ะทุกคนก็คือนึกขึ้นได้ก็เอาปุ๋ยบัวมาโยนใส่นั่นเองนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ถ้าในตระกูลบัวหลวงนะคะ ทุกคนถ้าเป็นใบอ่อนเนี่ย ใบเขานะคะจะอยู่เหนือน้ำแบบนี้นะคะ จะลอยอยู่บนน้ำแต่ถ้า เจริญเติบโตแล้วนะคะ เป็นรุ่นที่แบบว่ารุ่นพร้อมโตนะคะ ก้านเขาก็จะสูงขึ้นแบบนี้นั่นเองค่ะ นี่เลย เราชอบนะคะ บัวเป็นดอกไม้ที่เราชอบมาก เป็นพืชที่เราชอบมากนะคะ เพราะว่าเขาดูโดดเด่นดูสง่านะคะ ด้วยลักษณะของใบเนี่ย เห็นไหม สวยมากๆ แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างด้วย โดยเฉพาะดอกเนี่ย เราก็ใช้เอาไปบูชาพระนะคะ ส่วนใบเนี่ยนะคะ สามารถเอาไปห่อพวกอาหารได้ด้วยนะคะ นี่เลย ใบเขาจะมีกลิ่นหอมนะคะ มีเสน่ห์มากๆเลย เวลาเอาไปห่อในการประกอบอาหารนะคะ นี่ ซึ่งระยะเวลาการปลูกนะคะ ที่เราปลูกมาถามว่ามีปัญหาหรือว่ามีโรคใดๆไหมนะคะ มันก็มีนะคะ โรคเน่าบ้างนะคะ โรคเพี้ยลงบ้างนะคะ เนี่ย อย่างใบพวกนี้เป็นใบเก่านะคะ ทุกคน ใบเก่าใบแก่นะคะ เนี่ยบางทีมันก็ เน่าแล้วอะไรแล้วนะคะ เราก็สามารถหยิบออกได้เลยนะคะ อันนี้มีหอยขมอยู่ด้วยนะ หอยขมเนี่ยเอาใส่ไว้ได้นะคะ แต่หอยเชอรี่ห้ามเลย เพราะมันกัดเรียบเลยนะคะ นี่เลย แล้วก็ศัตรูพืชอีกอย่างหนึ่งก็คือหนอนค่ะ เห็นไหมใบเนี่ย นะคะ แบบนี้โดนหนอนนะคะ หนอนกัดเนี่ยแหว่งๆอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือหนอนกัดนะคะ บางทีก็เป็น แมลงนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะแมงอีนูนประมาณนั้นนะคะ ทุกคน นี่เลย ส่วนอันเนี้ยตรงกลางอะเราเอาบอนนาไทยนะคะ มาปลูกแซมไว้ เพราะว่ามันมีบางช่วงนะคะที่ บัวของเราเนี่ยมันมีอาการยุบลงไปนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นในช่วงหน้าแล้งนะคะ ทุกคน ก็คือดินใน ก็คือน้ำในบ่อเนี้ยมันแห้งนะคะ พอน้ำแห้งบัวมันก็จะยุบลงไปนะคะ ทุกคน แต่ถ้าใครอยากจะให้บัวเนี่ยสวยงามตลอดทั้งปีนะคะ ก็สามารถเติมน้ำให้มันแบบว่าให้มันชุ่มอยู่อย่างนี้เลยนะคะ ก็คือเติมน้ำให้เต็มตลอดนั่นเองค่ะ แต่ว่าพอดีแบบเราก็ขี้เกียจด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็เลยแบบว่าบางทีปล่อยให้มันยุบบ้างให้มันพักบ้างนะคะ แต่ว่าพอหน้าฝนปุ๊บนี่เลยค่ะ เขาก็แตกพรึบพรับนะคะ ฟื้นคืนชีพกลับมาสวยเหมือนเดิมเลย อันนี้เพิ่งจะเป็นเขาเรียกได้ว่าการฟื้นครั้งนี้นะคะ ล็อตนี้เป็นล็อตแรกของการฟื้นนะทุกคน จะสังเกตว่าใบยังไม่ค่อยใหญ่เท่าที่ควร เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ เขาเคยใบใหญ่กว่านี้นะคะ เคยใบใหญ่กว่านี้มาก ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามคลิปมาจะเคยเห็นนะคะ ตอนที่เขาใบแบบใหญ่แบบสุดๆเลยนะคะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นเจนหนึ่งแล้วกันนะคะ ของเขาเรียกว่าอะไร ของซีซั่นนี้นะคะ ซีซั่นการเกิดใหม่ซีซั่นนี้เนี่ย อันนี้เป็นเจนหนึ่งนะคะ ซึ่งเจนต่อๆไปเนี่ย ถ้าเราบำรุงดีๆนะคะ ใส่ปุ๋ยบัวดีๆนะคะ แล้วก็คอยเติมน้ำเรื่อยๆเนี่ย แล้วเดี๋ยวใบเขาก็จะมีขนาดที่แบบว่าใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนปัญหาต่อไปที่เคยเจอนะคะ ก็คือน้ำเน่านั่นเองค่ะทุกคน เพราะว่าบางทีนะคะ ก้านบัวเก่าๆนะคะ มันก็จะเน่า หรือบางทีเวลามีลมมีอะไรเนี่ย พวกเศษใบไม้เอ่ย เศษอะไรเอ่ยเนี่ย มันก็จะมาปลิวมาตกอยู่ในอ่างบัวของเราแบบนี้นะทุกคน ซึ่งมันเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำเน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้น้ำเน่าของเราก็คือง่ายนิดเดียวค่ะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เราก็เพิ่งเทใส่ลงไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยน้ำแบบเน่าเน่าจนขุ่นเลยนะคะ เพราะว่ามันมีทั้ง ใบไม้เน่าแล้วก็มีในส่วนของใบบัวเนี่ยแบบเนี้ยใบบัวเก่าๆที่มันเน่าด้วยนะคะเราก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเทลงไปเลยอันนี้คือดีขึ้นมากแล้วนะคะเขาค่อนข้างที่จะใสขึ้นแล้วเห็นไหม ก็คอยสังเกตดูนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่บริเวณผิวน้ำเนี่ยมันเริ่มมีลักษณะเป็นฟิล์มแบบนี้นะคะเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนแผ่นฟิล์มเงาๆนะคะที่มันเคลือบอยู่บนผิวน้ำเนี่ยถ้ามันเริ่มมีแบบนี้เมื่อไหร่นะคะนั่นหมายความว่าน้ำเนี่ยเริ่มใกล้จะเสียแล้วนะคะเราก็จะเติมนี่เลยค่ะ เราก็จะเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปเลยแบบนี้สักประมาณแบบนี้นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวจุลินทรีย์เนี่ยก็จะไปช่วยนะคะทำให้น้ำใสขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็น้ำไม่เน่าด้วยค่ะ
แล้วบัวเนี่ยยังได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งไม้น้ำด้วยนะคะทุกคนก็ด้วยความสวยความโดดเด่นนะคะแล้วก็ ที่มาประวัติอันยาวนานนะคะที่มีความผูกพันกับคนไทยแล้วก็พุทธศาสนาไทยมาอย่างยาวนานนะคะทำให้บัวเนี่ยเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำให้ปลูกกันทุกบ้านเลยค่ะเพราะนอกจากที่จะให้ความสวยงามแล้วนะคะเขายังเป็นพืชที่ดูแลง่ายนะคะเอาใจง่ายนะคะแทบจะไม่ต้องมาดูแลอะไรเลยนะคะแค่มีอ่างให้เขานะคะหรือว่ามีวงบ่อให้เขาหรือว่ามีสระเล็กๆให้เขานะคะแล้วก็มีน้ำให้เขาแค่นั้นแหละค่ะเขาก็สามารถเจริญเติบโตแล้วก็สวยงามได้ตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะที่สำคัญนะคะถึงแม้ว่าเขาจะยุบลงไปนะคะเขาก็สามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้นั่นเองค่ะเพื่อนๆชอบดอกบัวแบบไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นบัวหลวงบัวสายหรือว่าบัววิกตอเรียนะคะก็สามารถหาข้อมูลนะคะแล้วก็หาซื้อมาปลูกกันได้เลยค่ะและตอนนี้นะคะบัวอ่างนี้ของเราเนี่ยก็ออกดอกมา1ดอกแล้วนะคะก็ดีใจมากๆเลยเพราะว่าเราจะได้มีดอกบัวเนี่ยไปถวายพระในวันพระแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะดอกบัวดอกนี้ก็จะกลายเป็นฝักนั่นเองค่ะซึ่งฝักก็สามารถรับประทานได้จะเห็นได้ว่ามีประโยชน์นะคะตั้งแต่เหง้าหรือว่ารากของเขาเลยล่ะค่ะเพราะว่ารากบัวนะคะก็สามารถนำมารับประทานได้ค่ะในส่วนของใบก็สามารถใช้ห่อหุ้มอาหารได้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นพืชที่ครบสูตรมากๆเลยนะคะดีขนาดนี้ทำไมจะไม่ปลูกล่ะคะยังไงก็ไปหามาปลูกกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ